มันไม่สบายเลย อยากจะเห็นลูกสักครั้งว่าไงก่อนตายคิดถึงนานแล้วแต่ว่าไม่มีปัญญาไปหา ตอนนั้นพ่อทำแร่อยู่ที่เขาหลักภูเก็ตค่ะ
ครับผม
ไปถึงก็โมโหพ่อก็ตามเพื่อนอาจจะเมาก็เลยมาจากเขา
อ๋อ
เขาก็เลยพาลูกเขากลับ
อ๋อ
ตอนนั้น ย่างเขา7 ปีจะเรียนจะเข้าโรงเรียนค่ะที่ไป
โอ้งั้นแสดงว่าลูกโตแล้วอะดิใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ7 ปีค่ะไก่รู้จั
อืม
กว่าแม่
อืม
บอกเขาว่าตาไก่แม่จะไปแล้วนะแม่มาอยู่กับพ่อแล้ว ว่างั้นนั่นนะเขาก็เฉยๆ เขาก็ไม่รู้เรื่องว่าจะไป
ครับ
ก็เลยมาจากเขาเก็บผ้ามาจากเขากลับมาจากกันตัง มันก็ใจหายธรรมดาเคยอยู่พร้อมกันเนาะถึงมาแยกกันเนาะ เวลามีลูกก็อุ่นนะพอไม่มีลูกก็มันโม่ว่าง
ครับ
มันก็ใจหายเนาะ
อืม
ทุกวันนี้ที่ถึงเขา ก็เขาใหญ่แล้ว40 กว่าปีได้แล้วมั้งราวๆนั้น อยากเข้ามาเราคิดถึงแต่คิดว่าเราเป็นผู้หญิงเลี้ยงไม่รอดนะเลี้ยงไม่ไหวแน่ค่ะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิง เราอยู่กับพ่อเขาดีกว่าว่างั้นนะ เขาเขียนจดหมายมากค่ะ
ใครเขียน
ลูกบ่าว
ลูกชายเขียนจดหมายมาหาอ๋อเหรอ
จ้ะ จ้ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
นานแล้วก็
เหรอครับ
โอ้อายุยังไม่ใช่อายุ40 กว่า
ยายได้อ่านจดหมายนั้นไหม
ได้อ่านค่ะ
จำได้หรือเปล่าลูกชายเขียนมาหาว่ายังไงบ้าง
เขาว่าเขา คิดถึงแม่เขาว่าไก่คิดถึงแม่ คิดถึง คิดถึงมานานแล้วค่ะแต่ไม่รู้จะทำยังไงอยากจะเห็นหน้าบางทีอาจจะตายซะก่อนไม่ได้เห็นลูกอยากจะเห็นลูกสักครั้งค่ะ คิดถึงมากคิดถึงหลายครั้งแต่ไม่รู้จะไปปรึกษาใครคิดอย่างเดียวแต่ว่าแม่จะไปหาลูกแต่แม่ไปไม่ถูกแล้วก็ไม่มีเงินว่า จะไปไม่ถูกรู้ที่จังหวัดเขาแต่เราไปถามก็ได้ค่ะแต่เราไม่มีเงินจะไปตามหาค่ะ อยากจะกอดสักทีว่าให้สมมติที่คิดถึง
ถ้าเต้ยไปตามหาพี่ไก่
ค่ะ ค่ะ
เจอแล้ว แล้วเขาปฏิเสธเต้ยมาล่ะว่า
ก็ช่างเขา
ไม่เคยมีแม่ชื่อสุนทรี
ก็ช่างเขาก็ช่างเขา ก็ช่างเขาทำไงได้นะมันเป็นเวรของเราเองที่เลิกกับพ่อเขาลูกคงจะเสียใจว่าทิ้งเขาไป
ถ้าเต้ยไปตามหาลูกชายให้คุณยายแล้ว เกิดว่าเขาหมดบุญไปแล้วล่ะ
ก็ไม่รู้ทำไงนะ ก็แล้วแต่เวรกรรมเราคิดเพราะนั้นไม่ได้เจอลูก แต่ว่าเขาจะไม่หมดมีแต่ว่ายายจะหมดก่อนเขา
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับที่จุดเริ่มต้นของเราที่อบต.หนองแสงนะครับ เป้าหมายที่เรามีแล้วก็ได้มาจากคุณยายเล็กก็คือบ้านเลขที่ 947 ตำบลหนองแสง เดี๋ยวต้องลองมาถามพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่อบต.หนองแสงนี่ก่อนว่าบ้านเลขที่เนี้ยมีอยู่จริงๆในตำบลนี้หรือเปล่า
ก็คือคุณผู้ชมค่ะ มาถามพี่ๆเจ้าหน้าที่อบต.ที่นี่เขาบอกว่าตำบลหนองแสงเนี่ยมีทั้งหมด 28 หมู่บ้านด้วยกันนะครับ ซึ่งบ้านเลขที่ 947 เนี่ยก็คือ ไม่รู้อยู่หมู่ไหน อาจจะอยู่ในเขตเทศบาลก็เป็นไปได้นะครับ ก็ต้องลองไป ตั้งต้นอีกทีที่เทศบาลนะครับ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าในเขตอบต.เนี่ยบ้านเลขที่อาจจะมีไม่ถึง 200 บ้านเลขที่ 200 อะนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปตั้งต้นที่เทศบาลอีกทีหนึ่งไป
ไปหาคนชื่อยายสมบัติโฮมละคร
อ๋อ ยายสมบัติ
โฮมละคร
ยายสมบัติ
โฮมละครไม่ต้องไปบ้านยายหนอมแล้ว
โอเคครับ
อยู่ติดกับร้านทวีกิจคือขับตรงไป
สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับ หนูมาหายายสมบัติจ้า ยายอยู่ข้างในนี้ใช่ไหมขอบคุณครับ สวัสดีครับมาหาคุณยายสมบัติจ้า สวัสดีครับ คุณยายสมบัติโฮมนครหรือเปล่า โอ้ยเสียงเพราะจังเลย หนูมาตามหาคนพลัดพรากจากกันจากคุณยาย มีคุณยายคนหนึ่งอายุ 82 ปี เขาอยู่ที่จังหวัดอะไรนะ สตูล เขาบอกว่าจะตามหาลูกชาย
ตามหาใครคะ
คนที่ชื่อไก่ประสิทธิ์โฮมนครครับผม หลังจากที่เต้ยได้ไปเจอคุณยายสมบัติ
ค่ะ
คำตอบที่เต้ยได้ก็คือ